สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้เราก็จะเป็นการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีธนู หรือลัคนาราศีธนูนั่นเองนะคะ หรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 21 ธันวาคมไปจนถึง ช่วงที่เกิดวันที่ 20 มกราคม ถือว่าเป็นชาวราศีธนูใน Channel ของอาจารย์แพทนะคะ เอาละค่ะ พลังงานความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงการพยากรณ์นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเราก่อนลิปสติกสาลิกานะคะ เป็นลิปสติกสาลิกาที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะคะ 3 สี 3 แบบนะคะ แบ่งเป็นสาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน และสาริกาสั่งรักนะคะ ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วทุกแท่งจะมีอักขระจารไว้ที่หัวลิปสติกนะคะ ให้ทราบว่าเป็นการผ่านพิธีกรรมมาแล้วนะคะ ให้บังเกิดความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ สายมูต่างๆก็ควรที่จะไม่พลาดนะคะ นอกเหนือจากสวยงามทันสมัยแล้วยังมีความขลังอยู่ในตัวด้วยนะคะ ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อดึงเอาเสน่ห์เมตตามหานิยม พูดจาแล้วมีคน นิยมชมชอบรักใคร่ชื่นชมนะคะ ให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเราอะไรประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะ ถ้าสนใจเข้าไปดูได้ใน LINE Official ของอาจารย์แพทนะคะ แต่ก่อนจะใช้เตือนนิดนึงว่าจะต้อง ท่องมนต์บทสวดคาถาของสาริกาประจำแท่งนั้นๆก่อน เพื่อเป็นการปลุกพลังของสาริกาในตัวให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ พลังงานความรักนะคะ ในการดูดวงแบบนี้มันจะเป็นการดูแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ถ้าได้อะไรที่มันไม่ตรงหรือไม่ดีต่อใจก็ปล่อยวางเอาไว้ ไม่ต้องเก็บไปคิด ไม่ต้องเก็บไปซีเรียส เพราะนี่คือพลังงานโดยรวม แต่ถ้าใครอยากได้พลังงานที่เป็นส่วนตัวเป็นของคุณโดยตรงเลยแนะนำให้แอด LINE ID มาเพื่อสอบถามคิวดูดวงนะคะอาจารย์แพทรับคิวดูดวง ส่วนตัวอยู่นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มจากคนที่อยู่ในสถานะของคนที่มีคู่ก่อน และตามมาด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ พลังงานความรักของคุณ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไร มาดูกันนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกออกมาเป็นไพ่6เหรียญค่ะ9ดาบ เด็กถือไม้เท้า 2เหรียญ และ 8 เหรียญนะคะ ดูเหมือนพลังงานความรักของพวกคุณนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่เนี่ย ในช่วงเดือนนี้ไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เลยนะคะ ไปโฟกัสในแง่ของการงาน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และรวมไปถึงในเรื่องของความเครียดความกดดันจากภาวะหน้าที่การงานที่มีเข้ามามากมายนะคะ คุณมีปัญหาความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มันตึงตัวอยู่ณขณะนี้นะคะก็มองหาธุรกิจอะไรอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะสามารถทำได้เพื่อที่จะ เป็นการพยุงสถานะทางเศรษฐกิจในครอบครัวนะคะ คุณมองหาในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม บางครั้งก็อาจจะเป็นลักษณะของการ ทำอาชีพเสริมอาชีพพิเศษอะไรงอกขึ้นมาประมาณนั้น เพราะคุณมีความเครียดความกดดันสูงนะคะ ในเรื่องราวของการงานที่คุณรับผิดชอบหน้าที่อยู่ นั้นเรื่องราวของความรักเนี่ยมันก็ออกจะ ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญหรือไม่ค่อยได้ให้ความสนใจในพีเรียดนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ มาดูซิพลังงานความรักของคู่ของชาวราศีธนูเป็นเช่นไรในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน พลังงานความรักของคุณออกมาเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกออกมาเป็นไพ่เดอะสตาร์ค่ะ Queen of Chalices Ace of Pentacles Nine of Swords และ เด็กถือดาบ นะคะ พอกันเลยค่ะ ทั้งคุณแล้วก็ทั้งคนรักของคุณนะคะ โดยคนรักของคุณเนี่ยถ้าถามถึงในแง่ของการโฟกัสนะคะ ก็จะไปโฟกัสในแง่ของการเงินเหมือนกันนะคะ การลงทุนมีความเครียดความกดดันสูง แต่เขาก็ยัง ถามว่าต้องการความรักไหมก็แฟนของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยก็รอคอยความรักรอคอยการหันกลับมาให้ความสนใจจากคุณไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะดูแล้วมันเป็นพลังงานแห่งความรู้สึกว่าเงียบเหงานะคะ อาจจะไม่ได้ค่อยมีความสวีทมันก็ไม่ค่อยหวานชื่นต่อกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากมันมีปัญหาในแง่ของการเงินเข้ามาเป็นปัจจัยทำให้คุณสองคนนี้คุยกันและได้อย่างไม่ค่อย smooth นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะต้องหาเงินเตรียมเงินไว้ใช้สำหรับเด็กด้วยนะคะ บริวารหรือลูกๆหลานๆที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ เรื่องราวความรักความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปเพราะคุณไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆแทนนะคะทั้งๆที่ตัวความรู้สึกของคนรักของคุณเนี่ยก็ยังรอคอยและเรียกร้องความรู้สึก เอาอกเอาใจการเอาใจใส่จากคุณชาวราศีธนูไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มาดูซิแล้วเรื่องราวความรักของคุณนะในเดือนพฤศจิกายนนี้แนวโน้มจะเป็นเช่นไรนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ Three of Wands ค่ะ Four of Swords Page of Pentacles Knight of Wands Queen of Cups นะคะในช่วงต้นๆของเดือนพฤศจิกายนนะคะมันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของความนิ่งเงียบเพราะว่าคุณทั้งสองคนอาจจะเอาเวลาไปใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองโดยที่ไม่ได้มองถึงในแง่ของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะความรู้สึกมันก็เลยจะนิ่งเงียบต่อกันไป นิดนึงนะคะแล้วก็ไปใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของ เด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของบริวารหรืออาจจะเป็นลักษณะของการไปร่วมหุ้นหรือไปลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นกับเพื่อนฝูงหรือกับหุ้นส่วนนั่นเองนะคะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อการงานเข้าที่เข้าทางลงตัวแล้วนะคะ ช่วงท้ายๆของปลายเดือนก็จะมีความสุขกันเข้า กันเกิดขึ้นนะคะมีความสุขมีการเอาอกเอาใจหรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นได้อยู่เป็นครอบเป็นครัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะแต่ในช่วงหลังๆไปแล้วปัญหาต่างๆก็อาจจะคลี่คลายนะคะก็ได้พบกับความสุขได้พบกับพลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ ไพ่ Quantum Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีกหรือเปล่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มองดูแล้วก็ไม่น่าที่จะมี เรื่องราวอะไรมากมายในพีเรียดนี้นะคะก็อาจจะดำเนินชีวิตด้านความรักไปอย่างปกติสุขนะคะ มองดูแล้ว taking step ค่ะไปกันทีละก้าวนะคะ ไปทีละก้าวทีละก้าวเป็นเรื่องราวความรักที่มันเติบโตไปทีละนิดทีละหน่อยนั่นเอง Dark Thoughts นะคะความคิดใน ด้านมืด ให้ระวังความคิดในด้านมืด Conflict นะคะคือความขัดแย้งกันนะคะความคิดในด้านมืดซึ่งจะนำพาเอามาในด้านของการขัดแย้งกันนะคะการมี conflict ต่อกัน Grace Gratitude นะคะ และสุดท้ายค่ะ Happy Success นะคะแต่แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะความอุดมสมบูรณ์ที่ดีเยี่ยมมันจะกลับคืนมานะคะและมองไปถึงในเรื่องของความสุขความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะผ่านอุปสรรคนะคะขวากหนามที่เข้ามาเป็นกำแพงเยอะแยะเลยในช่วงพีเรียดนี้แต่มันจะมีเข้ามาในช่วงต้นๆเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะที่อาจจะมีปัญหาคอนฟ lict กับคนรักคู่ครองหรือกับคนที่คุณร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะคะแต่แล้วคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะและก็จะนำพาเอาความสุขความสมบูรณ์แล้วก็ความ success ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เดินไปทีละก้าวทีละ step นะคะอย่าเพิ่งทำอะไรทางลัดถ้าลงทุนก็อย่าพยายามลงทุนหรือหาเงินแบบทางลัดค่ะให้ทำตาม step ไปเรื่อยๆเนี่ยมันถึงมันจะเกิดปัญหามันก็จะสามารถเคลียร์ได้แล้วท้ายที่สุดคุณจะได้พบกับความสุขและความสำเร็จนั่นเองนะคะโอเคในสำหรับ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะในสถานะของคนมีคู่เรื่องราวคุณไม่ได้ค่อยเยอะแยะเลยไปโฟกัสเรื่องของการเงินหรือหาอาชีพเสริมหาอะไรพิเศษนะคะความรักถึงไม่ค่อยเอาใจใส่กันสักเท่าไหร่แต่ในช่วงสุดท้ายของปลายเดือนคุณก็จะกลับมารักใคร่ปรองดองกันเหมือนเดิมอุปสรรคมีแค่ช่วงต้นเท่านั้นเองนะคะ เพราะเรื่องเงินเป็นปัจจัยสำคัญค่ะก็ขอให้คุณผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างลงตัวนะคะในเดือนพฤศจิกายนนะคะสู้กันต่อไป เป็นเดือนชนเดือนแล้วกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่ part ของคนคบคนคุยได้เลยค่ะสวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยนะคะชาวราศีธนูค่ะนะคะสถานะนี้ทั้งความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ ดูซิว่าพลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นเช่นไรในเดือนพฤศจิกายนนี้ King of Pentacles Chariot King of Swords Page of Swords Two of Swords นะคะ ถ้าถามถึงในแง่ของความรักความสัมพันธ์ทั้งของคุณและก็ ความรู้สึกของคุณมันดูเป็นความรู้สึกที่มันหนักแน่นเข้มแข็งมั่นคงนะคะคุณอาจจะมั่นคงกับคนไกลของคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งดูแล้วเหมือนเขาก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรกับคุณสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ดูแล้วมันเหมือนกับนิ่งๆต่อกันมีความเย็นชามีความห่างเหินมีความไกลห่างนะพลังงานหน้าไพ่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้คุณก็เลยเกิดความรู้สึกลังเลสับสนว่าเอ๊ะมันจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ทั้งที่คุณยังคงยึดมั่นถือมั่นอยู่กับความรู้สึกเดิมๆที่ยังสตรองและยังหนักแน่นอยู่แต่ดูเหมือนกับสิ่งต่างๆที่คุณสัมผัสได้นะคะที่คุณรู้สึกได้มันมีแต่ความเพิกเฉยความเย็นชาและมีความไกลห่างกันขึ้นนะคะบางคนหรือบางรายอาจจะพักเบรกกันไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารกันเพราะว่ามันมีแรงปะทะหรือแรงที่มันแบบเป็นลักษณะของการต่อต้านกันเกิดขึ้นนะคะพูดคุยกันน้อยลงนะคะแต่ใจก็ยังลึกๆก็ยังอยากที่จะรอการสื่อสารแอบสืบแอบส่องความเป็นไปของใครอีกคนนึงอยู่ตลอดเวลาเป็นพลังงานของคุณที่โชว์มาณขณะนี้นะคะ อ่ะมาดูซิว่าแล้วพลังงานของใครคนนั้นของคุณล่ะเป็นเช่นไรนะคะณตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ The Lover เก้าถ้วยค่ะ ดูเหมือนเขาจะ สนใจกับการหาความสุขใส่ตัวเองนะKnight of Pentacles เขาหยุดนิ่งกับคุณเขาเย็นชากับคุณแต่เขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งกับคนอื่นนะ เขาพยายาม ที่จะ หยุดอยู่นิ่งๆอยู่ลำพังกับตัวเองแต่ดูเหมือนว่าเขา จะไปสานความสัมพันธ์ ที่ไกลๆที่อื่นอะไรประมาณนั้นนะคะ พลังงานเขาโชว์มาว่าเขาอะหยุดนิ่งกับคุณ พยายาม ไม่ take action อะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ตัวเขาค่อนข้างมีเสน่ห์กับคนอื่นบางทีเขาก็โปรยเสน่ห์ไปทั่ว หรือไม่อาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนอื่นแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากมายสักเท่าไหร่เพราะดูเหมือนพลังงานเขายังมีความสุขอยู่การอยู่ลำพังตัวคนเดียวอยู่ ชอบที่จะโชว์พลาวชอบที่จะแบบหว่านเสน่ห์ชอบที่จะเป็นจุดสนใจของคนอื่นหลายๆคน แต่ดูแล้วเหมือนกับว่าเขาก็แค่เป็นลักษณะของการโปรยเสน่ห์แล้วก็ กลับมาอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ ซึ่งคุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาเพิกเฉยแล้วก็นิ่งเฉย ยังไม่ได้รื้อฟื้นหรือ take action กับความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับการที่ ยึดถือความสัมพันธ์นั้นไว้ แต่ก็ไม่ได้พัฒนาให้มันก้าวหน้า ให้มันอยู่นิ่งๆเฉยๆ ยังไม่มี action อะไรทั้งนั้น แต่ตัวเขาเองกลับไป action กับคนอื่นหรือด้านอื่นๆแทนนะคะ ไปหว่านเสน่ห์คนนู้นคนนี้ แล้วก็มีความสุขที่ได้ เช็คเรตติ้งตัวเองไปวันๆอะไรประมาณนี้ นี่คือพลังงาน ของใครคนนั้นที่โชว์ออกมานะคะ เป็นคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยอยู่ อ่ะ มาดูซิแล้วเรื่องราวของคุณ กับเขาจะเป็นเช่นไร จะลงเอยอย่างไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ อ่ะ ใบแรกก็เด้งออกมาเลย 3ถ้วยนะคะ 6ถ้วยค่ะ เดี๋ยวก็กลับมา ถ้าเงียบหายกันไป นิ่งหายกันไปนะ ความรู้สึกเขาก็ยังมีคุณอยู่นะ แต่มันอาจจะต้องอดทนรอนิดนึงค่ะ กว่าเขาจะกลับมา 10ไม้เท้า เขาก็ยังคิดอยู่นะคะ ถึงการที่อยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์ หรืออยากจะกลับมาพูดคุยต่อเนื่องนะคะ แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องประเดประดังเข้ามา ทั้งเรื่องผู้ใหญ่ของเขา เรื่องการงานของเขา และเรื่อง ความสัมพันธ์ลึกลับซับซ้อนที่เขาไปก่อร่างสร้างมันขึ้นไว้นะ มันเป็นพลังงานของ ความสัมพันธ์ลับๆที่โผล่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าเขาอยากที่จะกลับมา return คุยกับคุณเป็นเรื่องเป็นราว อยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์ไหมอยากอยู่นะ ความรู้สึกเขาบอกว่าอยากอยู่นะ แต่เขาขอเวลาค่ะ ขอเวลาให้เขาจัดการเคลียร์ปัญหา10ดาบไอ้10ไม้เท้ามันเกิดขึ้น เคลียร์ปัญหายุ่งเหยิงให้กับตัวเองก่อน เขาก็เลยยัง ขอเวลาหยุดนิ่งอยู่สักระยะหนึ่ง เพื่อเคลียร์ปัญหาให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อเคลียร์พลังงานความรักที่เขาไปเริ่มต้นเอาไว้นะคะ ว่าเขาจะลงเอยสานต่อยังไงนะ นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการ พักเบรกคุณไปชั่วคราวเพื่อเคลียร์ตัวเองนั่นเองนะคะมาดูซิ ไพ่ Quantum Oracle จะมาให้คำแนะนำอะไรอีกต่อเนื่องจากความสัมพันธ์นี้ Friends and Courageous นะคะ เพื่อนและเพื่อนร่วมงาน คนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอาจจะเป็นเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ Your higher self นะคะ แต่เขาก็ยังมองว่าคุณเป็นที่หนึ่ง ยังเป็นคนที่ สำคัญอยู่ในหัวใจเขาอยู่นะ A consciousness of lack นะคะ เพราะเขายังมีความรู้สึกเหมือนในพลังงานเขาจิตใต้สำนึกเขา ยังมีความรู้สึกว่าขาดแคลนยังขาดแคลนความรู้สึกที่ดีที่เคยมี นะคะ ความรู้สึกแห่งความสัมพันธ์ที่ดีที่เคยมีกับคุณเนี่ยเขายังรู้สึกขาดแคลนเขายังรู้สึกเติมไม่เต็ม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาพักเบรกหรือเงียบหายไปก็ขอให้คุณอดทนแล้วก็รอเขาไปก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจัดการเรื่องอันนั้นที่เขามันมาวุ่นวายในใจเขาให้มันจบก่อน planning and action เขาวางแผนไว้แล้ว แล้วก็จะลงมือกระทำในลำดับต่อไปนั่นเองอ่ะไพ่ใบสุดท้ายก็ได้ออกมา intuitions and manifestation นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของ ปัญญาญาณหรือความฉลาดต่างๆ ที่มัน เขาจะคิดได้ของเขาเองอะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยใครสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ ใครสำคัญที่สุดในหัวใจเขานะคะ เพราะนั้นพลังงานของไพ่หน้าไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณรอคอยนะคะ รอคอยการกลับมา รอคอยการพูดจา รอคอยการสื่อสารนะคะ เขากำลังที่จะ plan อยู่ แล้วก็กำลังที่จะ take action ต่อไปนะคะ แต่ระหว่างที่รอก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ อธิษฐานสวดมนต์อ้อนวอนด้วยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงอยู่ในไพ่ทุกสำรับนะคะ เพราะนั้นสวดมนต์อ้อนวอนถึงพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุณเชื่อมต่อได้เพื่อดึงจิตเขาให้หวนคิดถึงความรู้สึกและความผูกพันอันดีที่มีให้กับคุณนะคะ ให้กลับมาใกล้ชิดให้กลับมาใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นคนคบคนคุยใน period นี้นะคะ เขาแค่พักเบรกไปเพื่อที่จะสะสางปัญหานะคะ หลังจากที่เขาสะสางเสร็จเรียบร้อย รับมือกับปัญหาเสร็จเรียบร้อย เขาถึงจะอยากที่จะกลับมา คิด return พูดคุยสื่อสารกับคุณต่อเนื่องอีก เพราะนั้นอดทนรอไปก่อนนะคะ คนคบคนคุยนะคะ จบแล้วค่ะ period นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกับ part คนโสดต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดแล้วนะคะ คนโสดชาวราศีธนูค่ะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ Lover ขึ้นมาใบแรกค่ะ 6 ดาบ Justice Two of Coins 2 เหรียญนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ อันนี้เป็นพลังงานของคนโสด ถ้าถามว่า มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในความคิดคุณนะคะ คุณน่าจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของการตกหลุมรักการ in love นะคะ ตัวคุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามไม่เบาเลยนะคะ มีคนเข้ามาคอยให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือคุณอาจจะไปให้การช่วยเหลือเกื้อกูลใครบางคนก็ได้ ในสถานการณ์มันโชว์ออกมาว่านะคะ คุณอาจจะพบเจอความรักจากการได้ติดต่อประสานงานร่วมกันนะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่ ได้พบกับคนมีสีคนอยู่ในเครื่องแบบอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ มีแนวโน้มที่คุณจะได้พบปะได้เจอนะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกประทับอกประทับใจก็ได้นะคะ มีความรู้สึกที่ผูกพันที่มันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมคุณถึงรู้สึกดีกับคนคนนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบ ทำงานบริษัทก็ได้ใส่สูทผูกไทอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามานะ ซึ่งดูแล้ว แนวโน้มมันก็อยู่ในแนวทางที่ดี มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอยากพัฒนาอยากเติบโตขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูซิ พลังงานของใครอีกคนเป็นเช่นไร Ace of Wands Four of Swords Magician Nine of Wands Four of Pentacles ดูเหมือนว่าคุณน่าจะไปแอบชอบแอบหลงรักใครคนนั้นนะ ซึ่งใครคนนั้นเนี่ยถามว่าเขาอาจจะรู้ตัวหรือเปล่า เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามีคนที่แอบพึงพอใจแอบรู้สึกดีกับเขานะคะ เพราะดูแล้วเขาจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ มีความนิ่งเฉยนะคะ ไม่ค่อยที่ใส่ใจในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ ตัวเขาเองเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ เป็นคนทำงานเก่งและเข้ากับคนอื่นได้ดี ออกจะเป็นคนขี้เบื่อหน่อยๆด้วยซ้ำนะคะ แต่เป็นคนรับ ภาระรับปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนนิ่งๆค่ะ คุณอาจจะต้องคอยคาดเดาเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเขาจะคิดยังไง เขาจะมาไม้ไหน แต่ความรู้สึกในใจคุณมันบ่งบอกว่าคุณมีความรู้สึกดีกับคนคนนี้ ซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแสดงท่าที เขาไม่เคยจีบใครก่อนนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ดูน่าสนใจนะ น่าติดตามตอนต่อไปนะสำหรับคนคนนี้ ซึ่งเขาคนนี้ไม่ได้พุ่งเข้ามาหาคุณโดยตรงนะ แต่เป็นคุณเองต่างหากที่มีความรู้สึกดีๆกับเขาแบบบอกไม่ถูกนั่นเอง อ่ะมาดูซิแล้วเรื่องราวของคุณทั้งคู่ แนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นเช่นไร แฮงแมนขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการแอบรู้สึกนะคะ แต่ไม่พูดจา ไม่บอกกล่าว ความรู้สึกในใจนะคะ การแสดงออกกับความรู้สึกคนละเรื่องกันนะคะ หนึ่งดาบ แต่ถ้าคุณชัดเจนนะคะ ในเรื่องของ การเข้าหานะคะ ในเรื่องของการพูดคุย ถ้าคุณชัดเจนสักนิดนึง เนี่ยไพ่มันบอกมาว่าคุณชาวราศีธนูอาจจะต้องเป็นฝ่ายพุ่งเข้าไปหานะคะ เป็นฝ่ายริเริ่ม เป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน ถ้าคุณเริ่มต้นก่อน มีแนวโน้มที่คุณจะชนะนะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกถึงความรู้สึกถึงอารมณ์เขาเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงชาวราศีธนูคุณได้เปรียบนะ คุณพุ่งไปหาก่อน คุณจีบเขาก่อนได้เลยนะคะ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรดีๆได้นะคะ เพราะตัวเขา การแสดงออกของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ขัดแย้งกับความรู้สึกภายในใจนะคะ ความรู้สึกภายในใจเนี่ยมันเกิดความรู้สึกที่ดีให้แก่กันและกันแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาอาจจะไม่กล้าแสดงออกทางด้านของการกระทำสักเท่าไหร่นะคะ แต่ขอให้ คุณชาวราศีธนูถ้าเกิดรักแล้วให้ลุยเลยค่ะ อย่า กล้ากลัวๆนะคะ ถ้ากล้ากลัวๆแล้วบางทีอาจจะกินแห้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลุยเลยนะคะ ลุยแล้วโอกาสแนวโน้มสำเร็จไหมมีแนวโน้มสำเร็จค่ะ มีแนวโน้มที่เขาจะเชื่อฟังคุณ มีแนวโน้มที่เขาจะคล้อยตามคุณนั่นเองนะคะไพ่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะมาดูซินะคะว่าไพ่ จะออกมาบอกไม่อยากใช้ไพ่นี้เลยอ่ะดูไพ่นี้ดีกว่า เพราะสำหรับคนโสดอยากรู้ว่า Romance Angel จะมาให้คำแนะนำยังไงต่อนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ ความรู้สึกครั้งนี้เอาไพ่ Romance Angel ดีกว่าเนาะ ของชาวราศีธนูคนโสดนะคะ ถ้าคุณปิ๊งรักใครก็ขอให้คุณลุยเลยนะใน part นี้นะ โอเค Playfulness ค่ะนะคะ ความสุขสนานร่าเริงนะ มันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการที่คุณสร้างให้เขารู้สึกประทับใจ เขาอาจจะเป็นคนจริงจังซีเรียสมากเกินไปนะคะ ในด้านของการงานเขาต้องการใครที่แบบว่าแย่เล่นถ้าคุณไม่กล้า let your friends help you นะคะ ให้เพื่อนช่วยคุณก็ได้นะ ช่วยเป็นสะพานหรือช่วยเป็น คนกลางให้อะไรประมาณนั้นนะคะ Forgiving and learning นะคะไพ่ออกมาบอกว่าให้เรียนรู้และก็ให้อภัย ในสิ่งผิดพลาดทั้งหลายทั้งปวง Financial and Career นะคะ เรื่องของการเงินและเรื่องของอาชีพมันอาจจะมีผลทำให้คุณได้มารู้จักกันทำให้คุณได้ผูกสัมพันธ์กัน มาดูซิสุดท้าย Romantic Feeling นะคะ ความ Romantic Feeling ความรู้สึกที่ดี มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง take ทีละ step นะคะ take ไปเรื่อยๆ ทีละ step นะคะ แล้วก็ถ้าสร้างความสุขสนุกสนาน สร้างความสุขสนุกสนานให้กับเขา ให้เขาเกิดความรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็อาจจะให้เพื่อนช่วยคุณนะคะ เรียนรู้ในการให้อภัยต่อกันนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นมาได้ ความรู้สึกโรแมนติกที่เกิดขึ้นนะคะ สร้างขึ้นได้จากตัวคุณชาวราศีธนู เพราะนั้นคนโสดนะคะ ใน period นี้ถ้าเจอกับความรักดีๆลุยเลยค่ะนะคะ เพราะในอนาคตแล้วเขาก็น่าจะคาดหวังได้ถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เติมเต็มกันได้นะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์จนแพทฝาก Subscribe กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทจะหมั่นเอามาลงให้ในแทบจะ ทุกวันเป็นประจำเลยก็ว่าได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทต้องขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ